สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง FOZEN หรือเรียกผมสั้นๆว่าฟอยก็ได้นะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Anime Reborn นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Julius นะครับผม King Julius หรือราชาแห่งเวลาของเรานั่นเองนะครับผมผมได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ meta และเก่งมากๆนะครับผมด้วย skill passive หลายๆอย่างของเขานะครับผม ก็เรามาดูกันใน passive แรกเลยแล้วกันนะครับผม passive แรกก็คือ all unit in range get 10% SPA buff ก็คือทุกตัวที่อยู่ในระยะนะครับผมจะ มีได้ buff ลดความเร็วโจมตี 10%นะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย ระยะ ขั้นท้ายนี่โคตรกว้างนะครับผมแทบจะคุมทั้ง map เลยนะครับผม ใน map เล็กๆ เช่น map ไคโดนะครับผมบอกเลยว่าคุมทั้ง map จริงๆนะครับผมโอเคครับแล้วก็ skill ต่อไปนะครับ time slow down ชื่อก็บอกอยู่เลยนะครับว่า slow เวลานะครับผม ก็ this unit slow down every enemy in range up to 55% depending on how close they are ก็คือ ทุกศัตรูทุกตัวที่เข้ามาอยู่ในระยะ จะถูก slow down มากสูงสุดถึง 55%ขึ้นอยู่กับ ว่ามันอยู่ใกล้เจ้าตัว Julius มากแค่ไหนนะครับผม ก็คือถ้าอยู่ใกล้มากนี่คือ slow มากแน่นอนนะครับผม แล้วก็หัวได้เลยว่าตัวเนี้ย เอาไปแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไม่ต้อง slow ไปด้วยก็ได้นะครับผม หรือว่าใครจะเอา slow ไปเพื่อเอาชัวร์ก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมกะจะเอาเจ้าตัวนี้แล้วก็ ผมจะพยายามจัดทีมไปลง leaderboard ด้วยนะครับผมอยากจะแบบติดบอร์ดก็ใครที่อยากเล่นด้วยกันก็ทักดิสมาได้นะครับผม หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยผมมี trait Paladin นะครับผม แล้วก็ stat ก็เป็น A ลบ S บวก SS นะครับผม ก็ก่อนไปก็เดี๋ยวเรามา reroll สักหน่อยแล้วกันนะครับผม รู้ว่ามัน stat potential ผมเต็มหรือยังนะ 59%โอเคงั้นยังก่อนแล้วกันเอาตัวอื่นโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก่อนที่จะไปรับชมก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูกันเลยโอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็มีตังค์นี่ครับดูระยะของเจ้าตัว Julius นะครับผมดูวงนอกสุดสิครับผมเลยว่าวางนี้ก็คือแทบจะทั้ง map อยู่แล้วนะแล้วก็ถ้าได้ buff ของเจ้าตัว Android 21เนี่ย มันจะกว้างกว่านี้อีกนะครับผมเอาวางตัวนี้แล้วกันนะครับเราเอามา showcase นะครับผมคิวแรกนะครับ จะเป็นเหมือนปล่อยพลัง ลูกแก้วเวลาหรืออะไรสักอย่างนะครับ ไปที่ศัตรูนะครับผมเนี่ยครับเป็นวงๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือตีช้ามากๆนะครับผมแต่ว่า damage เนี่ยจุกๆเลยนะโอเคก็อัพเลย เพิ่ม damage เพิ่มระยะก็จะสังเกตได้ว่าตัว เจ้าพวกนี้มัน slow ด้วยนะครับผมเห็นไหมว่ามันเดินช้ามากๆเลยนะต่อไปก็เพิ่ม damage ลดความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มระยะนะครับผมต่อไปเพิ่ม damage ลดความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มระยะโอเคโอเคครับต่อไปเป็นเปลี่ยนท่า skill นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage ขึ้นมา 20,000 เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ ตีช้าลงแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นลาย AOE แล้วครับผม เรามาดู skill กันหน่อยดีกว่าครับ โอ้เป็นลำแสงอย่างนี้เลยนะครับผมเจ้าตัว Julius นะเขียนแล้วก็อัพเลยนะครับผม เพิ่ม damage ลดความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มระยะเนี่ยครับแค่นี้ก็คือกว้างโคตรๆแล้วนะครับผมโอเค แล้วก็เพิ่ม damage ลดความเร็วโจมตีเพิ่มระยะขั้นนี้เป็นไฮบริดแล้วนะครับผมเพิ่ม damage มาหมื่นกว่าเลยนะครับผมประมาณ 9,000 ครับผม แล้วก็เพิ่มไอความเร็วโจมตี เพิ่มระยะนะครับผม เปลี่ยนท่าเป็นโคน AOE นะครับผมโอเคเราปรับเป็นลาร์ดไว้ให้ดูง่ายๆแล้วกันนะ นี่ครับผม เป็นยิง เหมือนเลเซอร์นะครับผมไปรัวๆอย่างนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ Time Magic Freeze ในขั้นนี้เนี่ยเราจะได้ ability การหยุดเวลามานะครับผม หยุดเวลานี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันประมาณกี่วินาทีนะ แต่ว่ามันก็น่าจะประมาณสัก10วินะครับผม โอเคแล้วก็เพิ่ม damage ลดความเร็วโจมตีแล้วเพิ่มระยะ โอเคเนี่ยครับเราก็จะได้ ability Time Freeze มานะครับผม ก็ต่อไปเปลี่ยนท่านะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage มา10,000เลยนะครับผม แล้วก็ ที่เหลือ ระยะ โจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็ความเร็วเท่าเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็อัพขั้นสุดท้ายไปเลยนะครับผม มันก็จะกลับเป็น AOE วงกลมนะครับผม เป็น AOE วงกลมที่ก็ถือว่าก็ใหญ่พอสมควรนะครับผม โอเคเรามาลองกด ท่า skill กันดีกว่านะครับผม ไป เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็น กีมัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ เหมือนเป็นห้วงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะหยุดเวลานะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Julius Paladin นะครับผม โอเค ก็ cooldown เนี่ยเท่าที่ผมดูมาคือประมาณ 75 วินะครับผม ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับผม แต่ว่า เหมือนจะไม่ global cooldown นะ สามารถขายแล้วก็วางใหม่ได้เลย อันนี้ 40 วินะเดี๋ยวลองขายวางใหม่นะ นี่นะครับผมไม่ global cooldown ด้วยนะครับผมเป็นลายตัวเลยนะ แล้วก็ถือว่าหยุด นานพอสมควรเลยโอเคก็ถือว่าทั้ง Effect Skill แล้วก็ Ability Skill ผม มองว่าสวยมากเลยนะ แล้วก็ damage เนี่ยรุนแรงจริงๆนะครับผม เอาไว้ตีบอสเนี่ยสบายเลยนะครับผม ก็มีเท่านี้แหละครับผมสำหรับเจ้าตัว Julius นะครับผมราชาแห่ง เวลาของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมี ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย